SOS The Series Story of Survival.
เอาละครับผมนะก็ต้องขอกล่าวสวัสดีกับคุณผู้ชมทุกๆท่านกันด้วยละกันนะครับผมนะวันนี้เนี่ยเรามาอยู่กันในเกม Minecraft เป็น อี พี ที่เก้า ไม่ใช่ เอ๊ะ หรือใช่วะ เออ เดี๋ยว อี พี ที่ที่สิบปะเออสิบนะ ไอ้ใช่ โอเคสิบ อี พี ที่สิบกันแล้วนะครับผมโอเค ก็วันนี้เนี่ยเราจะไปตีมังกรกันนั่นเองเนื่องจาก อี พี ที่เก้า อี พี ก่อนเอางี้ดีกว่าไม่แน่ใจเหมือนกันลืมเนื่องจาก อี พี ก่อนเนี่ยเราได้ ตามหา Stronghold เจอแล้ว ต่อไปเราจะไป โลก Ender Dragon กันนะไป fight กับมังกรนั่นเองเออเกียร์ผมป่ะ โดดเข้าไปเลยฮึบ อู้ มาแล้วทุกคน ว้าว ก็ อยู่ห่างไกลเอ้ยลืมธนูมาบอกว่าธนูเอามาใช่ไหมผมเอาธนูมาใช่ไหมทุกคน ไอ้ห่าเอ้ย โอเคไปไฟกันเลย เริ่มจากเสาใกล้ๆก่อนเลยฮะ เฮ้ยอะไรอ่ะเดี๋ยวน้ำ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  ผมเอานี่มาก่อน จะตายห่าหาที่แล้วเดี๋ยวโอ้ย โอ้ my god บล็อกมาดิ โอ้ย ยากเหมือนกันนะครับเนี่ยทุกคนบอกเลย อือแตกซะ ผมขอขึ้นมาอยู่ข้างบนนี้ก่อน ขอกินยาก่อนเอ้ยกินอาหารก่อนเคลียร์ช่องเก็บของก่อนทุกคน อ่ะโอเคบล็อกมา อุ๊ย เจ็บนะ ใจเย็นสิ น้ำอ่าโอเค ธนูมา ยิงตรงไหนถึงตรงนี้ฮะ เล็งแล้ว ส่งไป ตรงนี้ ตามไปตรงนี้ ไอ้เหี้ย เออ ตรงนี้ ตามไป โอ้ย เฮ้ยอะไรอะโอ้โหเอ้าเฮ้ยทำไมมันถึก นั่นแหละดีแล้ว เอ้ยเอ้ยนะแมน ไปดิอยู่ไหนวะ ไหนอะ ไอ้เหี้ยหายช่างแม่ง ผมจะไปเสาที่สูงกว่าที่ที่สูงที่สุดนะครับผมแล้วก็ขึ้นไป จะไปเสาที่สูงที่สุดนะครับผมเพราะว่ายิงธนูเนี่ย ลงมาแล้วเนี่ยมันจะได้นะครับ มันจะดี โอ้ยเชี่ยเอ้ย โอเค อย่ามา อย่ามานะ โนนะ โนนะ ไปไกลนะ ดับไปดิ เออ ดับไปดิ อุ้ย เชี่ย อุ้ย โอ้โห โอเค รองเท้ากูมัน พูดได้แค่ทำไมมันมันดีขนาดนี้วะโดน เออ อันนี้ไปยังอ่ะ เราลงมาจากเสานี้ปะ ผม เดี๋ยว เปลี่ยนน้ำ เอาน้ำไว้ใกล้ก่อน Enderman ก็ตีจังวะ เฮ้ย เออ มาดิ เฮ้ย อะไรอ่ะ กูโดนอะไรอ่ะ โอ้โห อ้าว เอ้ย เอ้ย สวัสดี ผมลืมเอาขวด ขวดยามา มาทำอะไร อย่ามานะ โอ้โห อะไร ขึ้นเสานี้ฮะ เฮ้ย อะไร มึงออกไป โห แล้วผมเพิ่งฉีดวัคซีนมาด้วยเว้ยทุกคน <laughs> ไอ้เหี้ย อันนี้ผมเพิ่งฉีดวัคซีนมาเมื่อวานนะ ตรงไหนที่กูยิงธนูได้มั้งวะ ตรงนี้อะ ห้องอะ ห้อง เอาเฮ้ย ตรงนี้วะ เออ ลูกธนูจะหมดอยู่แล้ว ไม่นะ อย่ามานะ มังกร ฮึบ ฮึบ โอเค น่าจะเหลืออยู่ที่เดียวคือตรงนู้นนะครับผมนะ ที่มันเป็นกรงอะ เป็นไง ใช้ ใช้มือเปล่าตีอะครับน้องๆ เดี๋ยวผมจะ จะว่าไป ปิ้ว ล่วง เฮ้ย เฮ้ย มาถึงพอดีเลย ขึ้นดีฮะ ทุกคน รออะไร ฮึบ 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 เฮ้ย มังกร เฮ้ย ฮึบ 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 โอเค อ๋อ โอเค กง อืม ฮึบ ฮึบ หมดยังอ่ะ ขอขึ้นมาดูก่อน ฮึบ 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 น่าจะหมดแล้ว ใช่ไหม ใช่ เสาตรงนี้ก็หมด หมด หมด โอเค หมด หมดฮะ หมดแล้ว หมดแล้ว เดี๋ยว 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 ผมเข้าอะไรเนี่ย เออสุดท้ายกูก็ตายอยู่ดีชิบหาย เอ้ยไม่ใช่เจ็บอยู่ดี เราจะมาทำการไฟกับเจ้ามังกรแล้ว โอเคโอ้โหหมวกกูลดโอ้โหรองเท้ากูลด กางเกงกูก็ลดมาทุกคน ได้เวลา มันคำรามอะไร อะไรเอาไป เดี๋ยววะ ไหนอะไร อะไรโหเชี่ยเตียงเอ้ย มาแล้ว โดดตี เออเออเออเอ้ยอะไร Enderman เอ็ดเค เออมาดิกูโดดฟาดด้วยมาดิ มานี่ Ender Dragon กระโดดฟาดฮะจะได้ damage critical โอ้โห คำรามอย่างอย่าง อย่างรุนแรงอย่าอย่ามากินอาหารอยู่ไหมล่ะ อืม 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 คนเกาะผมจะพังอ่ะ โอเคไม่เป็นไร มาดิโอ้โหเชี่ยเสียงคำรามแม่งโคตรแสบหูในคลิปอาจจะไม่ได้ยินหรอกครับ มาดิมาดิฟาดไปฟาดไปก็ขออภัยในเสียงคีย์บอร์ดหรือเสียงเมาส์ที่มันดัง ด้วยนะครับผม เนื่องจากว่ามัน ผมไม่ได้เอาขวดยามาเก็บ อะไรอีกแล้วเราเนี่ยฮะเอ้ยเชี่ยตีผิดตัว ตกใจไง อุ้ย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  อุ้ยอุ้ย อุ้ยมังกรยุ่งอะไรเนี่ย เฮ้ยมันดูง่ายจังวะ มังกรไม่ลงมา มาดิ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 ใกล้ตายแล้วใกล้ตายแล้วใกล้ตายแล้วมาดิ อึบอึบอึบอุ้ยแม่งไม่ตาย อย่าลงมาอีกรอบนะมึงได้ม่องเท่งสเล่งเป้ง กิงกองกิงกองแก้วแน่อะไรเราก็เลเพลเจอร์ไปเรื่อยโอ้โห อู้เจ็บโอ้ยเจ็บเฮ้ย ที่ damage มันเข้าหลังด้วยมันผลักผมเข้าไปอ่ะมันดูดเหรอ เอาอีกแล้ว จะตายห่าแล้วทุกคนดูผมดิ เฮีย ไม่ตายเพราะมังกรตีเราตายเพราะน้ำลายมันเนี่ย หูเกลือนเลย พอ regen เลือดไม่อยากเข้าไป อาหารหมดยังอาหารเหลืออยู่แค่นี้ มังกรตีไม่เท่าไหร่ฮะไอ้เหี้ยมัน โอ้โห เจ็บจริงจริงนะ เมื่อไหร่มันจะลงมาวะ โอ๊ยโอ๊ย มังกรตีแก ไม่เป็นไรฮะเรามี ประกันชีวิตอยู่ ไม่เป็นไรโอ้โห เอ้ย อือหือ ดาบผมก็จะพังแล้ว มึงขยันพ่นยังวะ ยิงไปไหนอะ ดูเกาะผมดิ มึงลงมาเถอะมังกร มังกรมังกรมังกร มึงลงมาเถอะไอ้เหี้ย เออ ตายแน่คราวนี้บอกเลยมึงอะไม่เหลือขี้หรอก จะคำรามทำไมล่ะฮะอืมอืมตายตาย เออมาดิ ก็ ปราบมังกรได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับทุกคนครับ อู้เลเวล มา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 หามาหาป๋ามามามาเลเวลเลเวล ฮะได้แค่นี้เหรอ เฮ้ยอย่าเพิ่งล่วงดิยังเก็บเวลไม่หมดเอ้าได้แค่นี้เหรอ เก้าหกสิบฮะ เอ้าจริงจัง หกสิบสอง โอเคครับผมก็ได้รับการทำลายมังกรไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผมเดี๋ยว โอเคครับผมก็ไว้เจอกันใหม่ในคลิปเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกด ก็ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผม see you next time goodbye.